สาธุสาธุวันนี้คุณโยมสุรีพร ฉับจันทึกได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายิงแปลงจงปกปักรักษาคุณโยม สุรีพรฉับจันทึกพร้อมด้วยครอบครัวทั้งคุณโยม ยานวัฒน์ ชัยพินิจนรชาติและก็ เด็กนภัส ชัยพินิจนรชาติและก็เด็กนภพัฒน์ ชัยพินิจนรชาติขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกวิภาลาจิกาทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังวจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัมพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง